อัปเดตผลการแยกแม่พันธุ์หอยขมเพื่อสังเกตการออกลูก สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับ การนำแม่พันธุ์หอยขมมากักไว้ในกระมังนะครับ เพื่อสังเกตการที่เขาจะออกลูกนะครับ เรานำแม่พันธุ์ที่เจริญพันธุ์แล้วประมาณ10ตัวครับ นับวันนี้แล้วก็ได้เป็น10วันพอดีครับ เพียงแค่วันที่4ครับเราก็เจอหอยตัวเล็กๆเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นมาในกระมังครับ ประมาณ 6-7 ตัวครับ นับถึงวันนี้แล้วหอยตัวเล็กที่เกิดขึ้นในกระมังนี้นะครับ มีทั้งหมด12ตัวแล้วนะครับตอนนี้ตัวเล็กที่เกิดขึ้นในกระมังนี้นะครับ เป้าหมายของเรานะครับเราก็จะสังเกตการต่อไปนะครับ เพื่อที่จะดูว่า หอยเจริญพันธุ์ทั้ง10ตัวนี้ เขาจะออกลูกเพิ่มขึ้นอีก หรือไม่อย่างไรนะครับเราก็จะสังเกตการต่อไปนะครับ วันนี้เรามาดูหอยตัวเล็กที่เขาเกิดขึ้นแล้วนี่นะครับ ว่าชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงครับ ในแต่ละวันนี้เราก็จะมาสังเกตการและก็นับจำนวนหอยตัวเล็กที่เกิดขึ้นนะครับรวมทั้ง ดูภาพรวมๆว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ สำหรับอาหารที่เราให้เราก็จะเสริมด้วยอาหารปลาดุก บดละเอียดแล้วก็โรยให้ทุก2วันนะครับ หอยตัวเล็กที่เราเห็นอยู่นี่นะครับมีอายุได้6วันแล้วนะครับ นับถึงวันนี้นะครับ ก็ดูแข็งแรงดีครับ สำหรับหอย ตัวอื่นๆนะครับที่เป็นแม่พันธุ์ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวเล็กที่อยู่ข้างๆ เขาก็จะจับอยู่ แล้วก็จะไต่ ไปตาม พื้นกระมังนะครับไปทั่วพื้นที่เลยนะครับ เราโรยอาหารให้ ก็สังเกตดูเขาก็กินอาหารได้แล้วนะครับ เราต้องการมากที่สุดตอนนี้คือภาพตอนที่ตัวแม่เขาดีดลูกออกจากตัวนะครับอยากจะได้ภาพนั้นแต่ว่าเรายังไม่เห็นนะครับ เราก็จะต้องสังเกตการต่อไปนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะดูแลแล้วก็จะเลี้ยงดูเขา ให้เขาโตขึ้นสักพักนึงนะครับจะเอาไปปล่อยไว้ในบ่อ วงบ่อซีเมนต์ตามปกตินะครับช่วงนี้เราก็จะอนุบาลในนี้ไปก่อนนะครับ รวมทั้งจะสังเกตการต่อไปนะครับว่าในกระมังนี้จะมีหอยขมตัวเล็กๆเพิ่มขึ้นอีกกี่ตัวครับเพื่อจะเก็บเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็จะเอาไปเป็นกรณีศึกษาต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ท้ายคลิปนี้มาดูความเป็นอยู่ของหอยขมในบ่อวงบ่อซีเมนต์ของเรานะครับ ตอนนี้ สังเกตดูนะครับ ในวงบ่อซีเมนต์ของเรานี้จะมีหอยขมตัวเล็กๆเกิดขึ้น หนาแน่นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆเกาะเกี่ยวอยู่กับสาหร่ายนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะจับอยู่ตามขอบบ่อแล้วก็ พื้นบ่อนะครับ แต่ตอนนี้ จับตาม สาหร่ายคือพื้นน้ำของเราเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวเล็กๆ เต็มไปหมดเลยนะครับเป็นที่น่าชื่นใจนะครับ วันนี้เกษตรรั้วบ้านชาแนลก็อัปเดตนะครับ การนำแม่พันธุ์หอยขมมากักไว้ในกระมังเพื่อที่จะดูว่าเขาออกลูก แล้วก็ดูหอยขมตัวเล็กที่เกิดขึ้นในวงบ่อซีเมนต์ของเรานะครับ มากมายเต็มไปหมดนะครับ สำหรับ ช่องเกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวเรื่องการเลี้ยงหอยขมลักษณะนี้ต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ